ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะพรนภาจะพา FC ไปตามแนวทางของพ่อสอนะคะพ่อสอโค้งสุดท้ายนะคะ คุณพ่อสอกะฝันนะคะฝันว่าแม่จอยเอาน้ำแดงมาให้เนาะค่ะแล้วส่วนแม่จอยนี่ก็ฝันเนาะคะฝันว่าน้องชายถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อ แม่จ่อยกับหลานน้อยไปกรุงเทพบ่ทันมาบ่ค่ะ
ว่าบ่ทันได้มา
อา หนูว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายว่า อั่น เผื่อคุณตาสอฝันหรือเผื่อหลานน้อยบอกเป็นโต
อืม
สองโตจั่งซี้ เพราะว่าคลิปแรกที่เรามาตามเพิ่นเขียนให้ถ้าจำบ่ผิดเป็นหนึ่ง เออ สองเจ็ดห้าเนาะ สองเจ็ดห้า
นั่น
เป็นหวัดเด้อ
ก็บ่ได้
แล้วโค้งโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นว่าจั่งใดค่ะ เพิ่นได้เว้าเป็นโตบ่หรือเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่
บ่ บ่ได้บ่ได้เว้าเป็นโตบ่ได้โทรมานำ
อ้าว บ่ได้
โทรมาแต่เรื่องอื่นแต่เรื่องอันนี้บ่ได้โทรมาก็
บ่ได้โทรมาเรื่องเลข
แม่น
บ่คะ
แสดงว่า
ก็เท่ากับว่าตัวเดิมอยู่แม่นบ่
แม่น
อ้าว เลขหลานน้อยนี่ยังเป็นสองเจ็ดห้านะคะ เพื่อ FC ลืมบางท่านบางคนจะบ่เห็นคลิปงวดที่ผ่านมาหลานเพิ่นบอกเก้าแปดนะคะงวดนี้เขียนให้สองเจ็ดห้าหลานเขียนให้แล้วคุณตาสอฝันบ่
ก็ฝันเห็นยายน่ะล่ะฝันเห็นยายกับหลาน
<laughs> ว่ามันคิดฮอดเพิ่นบ่น้อ
ก็แม่นแม่นอยู่
ค่ะคิดเคยเคยอยู่เนาะตื่นมาบ่เห็น
คิดฮอดอยู่ ฝัน ฝันว่ายายน่ะเอาน้ำหวานมาให้สองขวด
ค่ะ
ที่เฮบ่อยเฮบ่อย น้ำหวานเขียวอะนะ
น้ำหวานคิริบอย น้ำหวานสีเขียวสีแดง
อืม เอาสีเขียวมาให้สองขวด
ค่ะฝันส่ำนี้บ่คะ
อืม
เอ้าตีว่าจั่งใดนี่
แล้วก็ฝัน ไอ้ฝันคำนี้ล่ะ เอาน้ำแดงมาให้ก็แล้วก็ตีเป็นเลขได้หรอ
น้ำแดงสองขวด น้ำมาให้สองขวดตีตีเป็นตี
อ่าตอนเป็นน้ำเขียว ที่บ่อยน่ะคือน้ำหวาน
น้ำเขียวคิริบอยน้ำหวาน ตีว่าจั่งใดค่ะ
ก็ก็ตีเจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้า
แม่นยายก็จ้อยก็คือเจ็ดสองขวดก็คือสองเก้า
ค่ะ
นั่นล่ะตีง่ายๆ
ฝันแต่มื้อใดนี่ค่ะ
ก็ฝันมาได้สามมื้อแล้วสามมื้อแล้ว
อืม น้ำสองขวด แล้วก็บ่บ่ได้ฝันเป็นโตบ่ได้ฝันเกี่ยวบ้านหลังใดเรือนหลังใดแม่นบ่ค่ะตาสอ
บ่
หลานน้อย
แล้วจะสิตัดจั่งใดล่ะบาดนี้
หนูหนูหนูมีเบอร์โทรแม่จ่อยอยู่เดะ โทรถามหละโทรถามเลยเนาะว่าหลานเพิ่นบอกตัวใดหนูหนูสิเป็นคนโทรหนูสิให้ตาสอเป็นคนเว้าเด้อเผื่อเพิ่นบอกเป็นโต
ลองเออเออแม่นความแม่นความ แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวสิให้ตาสอเว้าโทรศัพท์ ย้านเลขออกแล้วจั่งเว้านี่นะ
แม่นแม่น
เสียดาย
เพิ่นว่าคนน้อยผู้นี้คันเว้าแล้วให้แล้วก็คือให้เลยบ่ร่ำไรนะ
บ่ห่าเพิ่นเว้าอยู่คนเดียวเพิ่นเป็นโต
แม่นแม่นแม่น อาจสิโทรมาก็อาจเราสิบ่ได้ยินก็ได้
ถ้ารับเด้อ
พูดเว้าเลย ถามโลด
เพิ่นได้เฮ็ดกับข้าวช่วย ช่วย อั่น ช่วยลูกสาวบ่น้อลูกสาวเพิ่นขายกับข้าวเนาะ
อยู่ไสน้อ
เพิ่นคือบ่รับโทรศัพท์
คันว่า
ฮัลโหล
บ่บ่
แม่จ่อย
เฮ้ยจอยเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแม่
อ๋อ ลูกชายรับ
โต
อั่นหลานน้อยบอกเลขอีกบ่โค้งสุดท้าย บอกเป็นโตบ่
บ่แล้วมันก็เขียนไว้น้ำตาสอไปเห็นปะ
เห็นอยู่ค่ะ เขียนไว้สองเจ็ดห้าแม่นบ่
แม่น
แล้วโค้งสุดท้ายเพิ่นก็บ่เว้าบ่บอกเลขแบบแบบย้าน
บ่ มันมันบ่ค่อยได้อืมมันบ่ค่อยได้ฟังเพิ่นไปว่าบ่ได้อัน อันถ้าแต่ยากขายของเว้าอย่างง่ายโลด
ค่ะค่ะขายของเพราะว่าหนูย้านเพิ่นบอกเป็นโตคืองวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกเก้าแปดเนาะเพื่อเพิ่นบอกเป็นโตหนูก็เลยอยากถาม
อืม แต่ แต่ว่ามีแต่ยายล่ะฝัน
ฝันว่าจั่งใด
ฝันฝันว่าตะบึมมันฝันว่าตะบึมมันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
โอ้
หึ
จำเลขได้บ่
พอดียายก็เลยจำอืมจำได้แต่เลขท้ายว่าสิบแปด
อ่าเลขหกโตจำได้แค่หนึ่งแปด
แม่น
หนึ่งแปดนี่เป็นสามเป็นสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งบ่แม่จ่อย
ก็สิเป็นจั่งซั้นตัวเบิ่งช่วงแต่ว่าเพราะว่าว่ารางวัลที่หนึ่งแม้ว่าฝันว่ายายสมนี่เป็นผู้ตรวจให้ยายสมได้เห็นว่า อันเราถือข้างแล้วนะอันเอ้ยบ่ได้ว่าเราถือเนี่ยเราเราเลยว่า อันบอกแต่บึงไม่กินน้ำข่อยโดดเด้อว่าซั่นว่าเลยถามว่า เอ้าแล้วเราถือตัวใดล่ะเจ้าก็ยังอันเราถืออยู่บ่ล่ะอันบ่บอกบ่บอกเขาเด้แล้วก็เลยว่า เอ้าเลยย่างไปเบิ่งได้บัดนี้ไปเบิ่งเอ้าเจ้าก็สัวคักสัวแน่แท้เลขกันคนถือคนใดเจ้าก็สิมาอักเอาสิว่าซั่นว่า
จ้า
แต่อืมแต่ว่าเลี้ยวเห็นทั้งหกตัวแล้วแต่ว่าเห็นจำบ่ได้ผู้เมียกันมา
อ๋อรางวัลที่หนึ่งเห็นหกตัวจำได้แค่สองตัวท้าย
แม่น
หน้าหน้าบึมอันน้องชายแม่จ้อยนี่บ่
จำได้ แม่นแม่น
อื อือๆ
บัดนี้บัดนี้ยายก็เลยอั่นไปซื้อลอตเตอรี่ได้บัดนี้ ไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่นี่ก็ได้เลขคล้ายๆกันคือยังในฝันเลยล่ะแบบจำได้คล้ายๆว่า มันมีเลขเจ็ดเลขหนึ่งหลายๆตัวแล้วก็เลขแปดหลายๆตัว
ค่ะ อืม
เพราะว่าอันซื้อไว้หันมันมีตัวใดวะเดี๋ยวเบิ่งกันนะมันอยู่นี่บ่
จ้ะ
แป๊บนึงเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งได้สิเบิ่งลอตเตอรี่ให้แป๊บเดียว
ค่ะ
จับลอตจับลอตเตอรี่ได้ นี่หนึ่งแปดเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปด ผู้ใดจับให้
อืมจับเองแต่ว่าเราอะไปซื้อเองนะ
อืม
ไปซื้อเองไปซื้อแล้วเอ้าซื้อเลขก็ได้ฝันไปแต่ว่าให้ค่ายก็เห็นลักษณะนี้แหละเลยวางสิ
จ้า
มันจะเป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดนะนะ
อื
อะไร
ม สรุปว่าสลากกินแบ่งของแม่จ้อยนี่เป็นหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดเป็นบ่ค่ะ
แมน
อ้าวขอบคุณแม่จ้อยหลาย ๆ ที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีแนวทางของแม่จ้อยเด้อค่ะ ของพศเด้อค่ะ
จ้า
มื้อใดจะกลับบ้านเฮา
ยังมึงท่านมีมือคนละย่ามไปใส่หนีเท่ากับสอคนละ
อ้าวให้โชคๆมันๆให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้า จ้า ขอบคุณหลาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ๆค่ะ
อ้าวพี่น้องสรุปแนวทางของพศกับหลานน้อยกับแม่จ้อยหลานน้อย
อืม
เพิ่นให้ตั้งแต่คลิปแรกแล้ว เพิ่นเขียนให้275เขียนให้แล้วเพิ่นก็ลงกรุงเทพกับแม่จ้อยไปซอยแม่เพิ่นขายกับข้าวโค้งสุดท้ายของคุณตาสอก็ฝันว่าแม่จ้อยเอาน้ำหวานมาให้สองขวดเพิ่นตีจ้อยก็เจ็ดสองก็คือสองน้ำหวานก็เป็นเก้าเป็นเจ็ดสองเก้านะคะสำหรับแม่จ้อยฝันว่าน้องชายถูกรางวัลที่หนึ่งจำได้แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งคือหนึ่งแปดนะคะแม่จ้อยเพิ่นไปซื้อสลากกินแบ่งเพิ่นได้มา หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะของพี่น้อง FC พิจารณานะคะ เลขอยู่ในนี้มันบ่อั้นจักโตน่าจะซื้อได้นะคะสำหรับคุณตาซอกับฝันซ้ำนี้เนาะ
อืมตอนนั้น
ฝันบ่หลายนะคะ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องให้ FC พิจารณาเบิ่งว่าตรงใจก็จัดก็ลงทุนบ่ตรงใจก็เฮาก็เบิ่งเป็นสถิติเบิ่งเป็นการบันเทิงว่างวดนี้ครอบครัวของคุณตาสอเลขจะเข้าแม่บ้านหรือของหลานหรือของคุณตาสอนะคะนะคะ ขอบคุณคุณตาสอหลายๆที่แบ่งปันนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของคุณตาสอนะคะ
อืม โอ้สามตัวเลยเด้อเนาะแต่ว่ามันบ่ได้ตัดเลยแม่นบ่มันตัดไปตัดมามันก็เท่ากับเลขของหลานก็แม่น
เพิ่น บ่ เออ
ใกล้เคียงกัน
เลขของตาก็แม่น
แม่นเพราะว่าคลิปนั้นตัดแล้ว
อืม
แต่ว่าของแม่จ้อยนี่ ที่ว่าเพิ่นฝันว่าน้องชายมันถูกรางวัลที่หนึ่งตัวท้ายมันเป็น18เนาะ
อืม
บัดเพิ่นไปซื้อสลากกินแบ่งมามันก็ได้เป็น118ก็เลขคล้ายๆกัน
อืม
ก็บ่แน่ดอกถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็กลับมาบ้านเราเนาะเพิ่นบ่ถูกเพิ่นว่าเพิ่นเดือนมีนาเพิ่นใช้หนี้ ธ.ก.ส. เพิ่นจั่งสิมานะคะ อ้าวขอบคุณคุณตาสอเพิ่นสิฟ้าวไปเบิ่งมวยเด้อค่ะ FC โชคดีนะคะของคุณตาสอนะคะ
อื